สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Nicha.tarot นะคะ ช่องที่จะนำพาคุณไปสู่พื้นที่ของความผ่อนคลายสบายใจ เริ่มต้นเช้าวันจันทร์ที่ 16 กุมภา 14 กุมภาก็ผ่านมาแล้ว ความรักยังอยู่ล้นเปี่ยมเต็มหัวใจของคุณในทุกๆวันนะคะ วันนี้เป็นข้อความจากความรักถึงคุณในวันนี้ คุณยังคงรักษาพลังงานของความสุขและกำลังใจที่ดี หมายเลข 49 มีความสุข Heart Full of Joy ใช้หัวใจของคุณให้มีความสุขในทุกๆวันนะคะ คุณกำลังอยู่ในช่วงเวลาของความสบายใจคนโสด คุณอยู่ในช่วงของเวลาที่ได้อยู่กับตัวเอง คุณสามารถมีความสุขได้โดยตนเอง เพราะว่าความสุขไม่ได้มาจากใครที่ไหนเลย คุณสามารถมีความสุขเพียงแค่เรายอมรับและรักในตนเอง ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณจะสามารถมีความสุข มีรอยยิ้ม แม้คุณยังไม่มีใคร คนที่ใช่จะเข้ามาหาคุณในช่วงที่คุณเป็นมิตรกับตัวเองมากที่สุด เป็นสิ่งที่จะทำให้คุณรู้ว่าคุณคู่ควรกับความสุขในทุกๆวันนะคะสำหรับคนมีคู่คะวันนี้ความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่เป็นไปด้วยดี คุณกำลังอยู่ในช่วงเวลาดีๆ ความรักและมีความเข้าใจกันมากขึ้นกว่าเดิม และคุณทั้งคู่พร้อมที่จะเติมพลังใจให้กันและกันอย่างสม่ำเสมอในทุกๆวัน คุณมีเวลาให้กันมากขึ้น ช่วงนี้คุณอาจจะมีโอกาสได้ทำกิจกรรมดีๆ ได้ออกไปท่องเที่ยว และได้ทำบางสิ่งบางอย่างกับคนที่คุณรักนะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณมีความสุข คำแนะนำจากไพ่ในวันนี้เราอยากจะบอกว่าความสุขไม่ใช่ปลายทาง แต่คือสิ่งเล็กๆระหว่างทาง อย่ามัวมองหาความสุขว่าอยู่ไกล จนเราพลาดสิ่งดีๆที่อยู่ตรงหน้าเราในวันนี้นะคะ สถานการณ์ความรักช่วงนี้ของคุณเป็นช่วงเวลาที่เหมาะแก่การพักผ่อน ให้ตัวเองได้รีแลกซ์พักผ่อนสังสรรค์บ้าง ใช้ชีวิตให้เต็มที่ และคุณอาจจะมีรายได้เพิ่มขึ้นมาจากหลายช่องทางแบบช้าๆมั่นคง และจะมีโอกาสดีๆเข้ามาให้คุณอย่างต่อเนื่องอย่างสบายใจใช้ชีวิตให้มีความสุขเดินคู่ไปกับคนที่คุณรักนะคะ ข้อความความรักถึงคุณในวันนี้ เหล่านางฟ้าเทวดาทั้ง 16 ชั้นฟ้า ท่านดีใจที่ได้เห็นรอยยิ้มของคุณ จง เติมช่วงเวลาแห่งความสุขในหัวใจของคุณ แล้วแบ่งปันแสงแห่งความอบอุ่นและความอ่อนโยน แบ่งปันความรักความสุขที่คุณมีให้กับโลกใบนี้ด้วยนะคะ เพียงเท่านี้ที่ข้อความความรักอยากจะบอกคุณ เพียงเห็นรอยยิ้มที่แก้มของคุณ ท่านก็ยิ้มไปกับคุณด้วยเช่นกันนะคะ ข้อความความรักวันนี้เราจะดึงดูดแต่สิ่งที่ทำให้เราทั้งคู่และทั้งคุณมีความสุขไปข้างหน้าด้วยกันนะคะ วันนี้เป็นข้อความจากพี่ไพ่เสียงกระซิบจากจักรวาล ว่าจักรวาลมีข้อความ มีของขวัญใดจะมอบให้กับคุณผู้ที่รักตัวเองได้อย่างมีความสุข ผู้ที่มีหัวใจและใช้ชีวิตให้ enjoy ในทุกๆวันนะคะ ข้อความความรักเสียงกระซิบจากจักรวาล มีข้อความใดอยากจะส่งถึงคุณคะ ข้อความใดอยากจะส่งถึงคุณ ในวันนี้ เสียงกระซิบ เป็นเสียงที่อยู่ภายในใจของคุณ เป็นเสียงที่รู้ว่าคุณต้องการสิ่งใด และคุณยังคงยืนยันที่จะมุ่งหน้าต่อไปด้วยความสุขและกำลังใจที่ดี Queen of Swords สิ่งที่คุณคิดนั้นทรงพลังที่สุดนะคะ จักรวาลอยากจะบอกว่าคุณผู้ที่มีความเชื่อมั่น มีศรัทธา และคุณเป็นผู้ที่มีรักเดียวใจเดียว มั่นคงหนึ่งดาบที่ทรงพลังของคุณ ต่อให้คุณไม่มีใคร คุณก็สามารถยืนหยัดและอยู่ได้อย่างมีความสุขด้วยตัวคุณเอง ต่อให้คุณมีคู่ คุณก็จะเป็นคนที่ซื่อสัตย์ซื่อตรงต่อความรักในหัวใจของคุณเสมอ ความคิดของคุณ สิ่งที่คุณรู้สึก สิ่งที่คุณมองเห็น นั่นคุณมีความซื่อตรง มีความยุติธรรมให้กับตัวคุณเองและกับคนที่คุณรักเสมอนะคะ ราชินีแห่งดาบผู้ที่มั่นคง มั่นใจ ยึดมั่นในความเป็นตัวเอง และมีความสุขได้ในทุกๆวันนะคะ ผู้ที่มั่นคง จักรวาลอยากจะมีข้อความใดส่งถึงคุณอีกคะ Ten of Wands คุณผู้ที่ผ่านเรื่องราวผ่านประสบการณ์มามากมาย คุณมีประสบการณ์เกี่ยวกับการทำงาน อยู่ในระดับของผู้นำ คุณเป็นหัวหน้าและเป็น CEO ให้กับตัวคุณเองด้วย คุณมีประสบการณ์มากมาย และสิ่งที่คุณกำลังจะก้าวต่อจากนี้ไป จงเชื่อมั่นว่าความประสบความสำเร็จและ สิ่งที่คุณได้ผ่านมานั้นจะนำพาความเข้มแข็ง และนำพาโอกาสที่ดีๆมาให้คุณเสมอนะคะ คุณกำลังจะพบโอกาสที่ดี จงเชื่อมั่นในความรู้ในความสามารถ คุณทำงานเก่ง คุณเป็นผู้ที่มีความเพียรพยายามและมีมานะ The High Priestess พระสังฆราชกำลังจะบอกพลังงานนี้ได้อยู่สถิตอยู่ในหัวใจของคุณ คุณเต็มไปด้วยความเข้าอกเข้าใจในตัวเอง คุณเต็มไปด้วยพลังงานของความรักที่เต็มไปด้วยความเมตตา และเต็มไปด้วยความอ่อนโยน ไม่ว่าคุณจะคิดนึกทำสิ่งใด สิ่งนั้นจะอยู่ในพลังงานและอยู่ในหัวใจคุณเสมอนะคะ ขอให้คุณยังคงรักษาความรัก รักษาความเชื่อมั่น รักษาความศรัทธา สิ่งดีๆรายล้อมอยู่รอบๆตัวคุณเสมอนะคะ พลังงานดีๆ สิ่งดีๆ อยู่เคียงข้างคุณเสมอ Page of Pentacles คุณกำลังรู้ว่าสิ่งที่มีค่าที่สุดนั้นคือความสุขและคือกำลังใจที่ดี คุณคู่ควรกับความสุขและกำลังใจให้ความสุขนำทางให้รอยยิ้มของคุณเปิดทาง เปิดโชค เปิดรับทรัพย์ รับสิ่งดีๆในวันนี้และก้าวต่อจากนี้ไปนะคะ อีกหนึ่งข้อความเสียงกระซิบจากจักรวาลถึงคุณในวันนี้ Nine of Cups ความสุข คุณสามารถมีความสุขได้ด้วยตัวเอง ไม่ว่าอยู่ที่ไหนหรือทำอะไรอยู่ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสดหรืออยู่เพียงลำพัง หรือแม้ว่าคุณมีคู่รัก คุณก็อยู่ตรงไหน คุณก็เป็นผู้ที่เต็มไปด้วยความสุขและความสบายใจ เต็มไปด้วยความมั่งคั่ง เต็มเปี่ยมล้นและกำลังใจที่ดีในทุกๆวันนะคะ ก้าวต่อไปของคุณ เก้าถ้วย สิ่งไหนที่ทำให้คุณมีความสุข คุณจะได้รับสิ่งนั้นเสมอ เพราะว่าคุณมีความสุขอยู่แล้วในทุกๆวันนะคะ คุณมีความสุขอยู่แล้ว King of Cup นี่คือราชาแห่งความสุข ผู้ที่เต็มไปด้วยความรักความมั่นคงในจิตใจ คุณเป็นราชาแห่งความสุขและความสมปรารถนาในทุกๆวันนะคะ คลิปความสุขในวันนี้ ราชินีผู้มั่นคง และราชาผู้ที่เต็มไปด้วยความรักความเข้าใจ พลังงานนี้จะดึงดูดและอยู่เคียงข้างก้าวไปต่อด้วยกันด้วยความสุขและกำลังใจที่ดีนะคะ ขอให้คุณมีความสุข วันนี้เป็นข้อความจากเหล่านางฟ้าเทวดาที่อยากจะส่งถึงคุณในวันนี้ Play เล่น หากชีวิตที่ผ่านมา คุณยังไม่เคยมีใครเรียกคุณว่าที่รัก วันนี้ให้เหล่านางฟ้าเทวดาผู้พิทักษ์ปกป้องปกปักรักษาคุณ เรียกคุณว่าที่รักนะคะ เพื่อให้คุณรู้ว่าคุณเป็นที่รักอยู่เสมอ แม้ในยามที่คุณรู้สึกเคร่งเครียดกังวลใจและไม่สบายใจ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องพักเรื่องงานไว้สักพัก แล้วให้เหล่าเทวดาท่านดูแลรับผิดชอบงานของคุณ ท่านจะทำให้เรียบร้อยเอง เพียงขอให้คุณมีความสุข มีความสนุกสนาน มีความรื่นเริงใจ มีรอยยิ้มและมีเสียงหัวเราะ เพราะสิ่งนี้มันจะช่วยเพิ่มพลังให้คุณ เพื่อให้คุณกลับไปทำงานด้วยมุมมองใหม่และมีพลังงาน มีพลังใจที่เต็มเปี่ยม ว่าที่รักคู่ควรกับความสุข และคู่ควรกับความสบายใจเสมอ ขอให้คุณเล่นในทุกๆวันด้วยความสุขและความสบายใจ นี่เป็นพลังงานของคุณนะคะ คุณเป็นที่รักอยู่เสมอ ขอให้คุณรู้วันนี้ข้อความ Number of God ถึงคุณหนึ่งข้อความในวันนี้นะคะ 44 พลังงานความรักไร้เงื่อนไขรายล้อมอยู่รอบๆตัวคุณ อย่าสร้างเงื่อนไขที่จะรักตัวเอง อย่าสร้างเงื่อนไขที่จะรักคนที่คุณรัก เพราะรักไร้เงื่อนไขนั้นไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ความรักจะทำให้คุณเต็มไปด้วยพลังงานของความสุขและกำลังใจที่ดีนะคะ เราจะไม่มีเงื่อนไขใดที่จะไม่รักตัวเอง นับจากนี้ไปเล่นให้สนุกเล่นให้มีความสุข เพราะว่าคุณคือราชาแห่งความสุขอยู่ในตัวเองนะคะ สวัสดีค่ะ เลิฟเลิฟค่ะ